ครับพี่น้องเฮาโอ้หลังจากกลับมาจากไปเที่ยวนะพี่น้องก็มาพ้อดงควายนะครับผมดงควายแบบโอ้ดงใหญ่ดงไม้คอกไม้ล่าสุดของเพจเลยเด้พี่น้องเฮามาเจ้าของควายอยู่ไสแนะนำเจ้าของเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่อ
ชื่อชาติครับผม
บ้านเฮาอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่บ้านหินลาดครับผม
บ้านหินลาด
ครับ
ตำบล
ตำบลบ้านค้อครับผม
อำเภอเมืองขอนแก่น
ครับผม
โอ้ยบ้านหินลาดบ้านวังต่อบ้านควายงามครับพี่น้องเนี่ยเห็นว่านั่นรวบรวยรวยอยู่เด้อันนี้เปิดบ่ครับเนี่ย
ตัวตัวนี้ว่าท่านได้เปิดครับ
บ่ท่านได้เปิดเขาสิถามก่อนเด้เนี่ยเห็นว่านั่นน่ะ
ตัวนี้ท่านได้
ลูกผู้ใดล่ะครับว่าน่ะ
อันนี้ลูกของงานร้านเก้าเจริญครับ
หลานปู่เก้าเจริญ
ครับผม
พ่อเขานี่เป็นลูกเก้าเจริญ
ครับผม
นั่นล่ะเขาสิถามเอาก้อนหมู่เห็นบ่ <laughs> พูดละพี่น้องเขาตาแป๋วนกเป็ดน้ำเห็นบ่ดิเออข้อสามอ่องผูกโบสีทองดอกเหล้าเห็นบ่นี่กำไรเก่ามาหน้าหลังคุณตาแป๋วขวัญหาบเงินหาบทองมาเต็มเลยอันนี้เอามาอันนี้มันมานั่นโอ้ยขวัญสองทางได้มางามแต่ลูกละคุณเบิ่งได้ไหมล่ะงามได้พี่น้องเฮาเขาอยู่ถามเขาสิถามเอาอีน้อยๆนี่เด้นี่
เปิดไปเศร้าเปิดไปสองแสน
กับแม่เนาะ
กับแม่
กับแม่เอาเปิดไว้สองแสนใส่ละแม่เพิ่น
แม่เพิ่นจะพูดครับ
โอ้เพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นเนาะ
ครับผม
เออพี่น้องเฮามาคุยกันเอาเด้อพุ่นแม่เพิ่นอยู่ไกลๆพุ่นเด้อเปิดไว้สองแสนอีนางน้อยหลานปู่เก่าเจริญนี่มาเข้าเรื่องของเฮาบัดนี่ตัวใดอยากเปิด
เปิดแม่นี่ครับผม
นี่แม่นี่ใส่ลูกเพิ่น
อันนี้แม่ลูกเพิ่นอยู่พุ่นครับ
อ๋อลูกจักโตแล้วครับ
อันนี้ลูกลูกสามครับ
ลูกสาม
ครับ ลูกสี่ในท้อง
ลูกซี่ในท้องลูกซี่นี่มันหยังครับในท้อง
อ่าสร้างอุดรครับผม
สร้างอุดรจักเดือนแล้วครับ
ครับ เจ็ดเดือนแล้วครับผม
มีใบมีหลอดครบเนาะ
มีครบครับผม
แม่เพิ่นให้ลูกสามตัวแล้วนี่ลูกตัวที่สามเนี่ยตัวเขาจูงอยู่เนี่ยแม่นบ่ครับ
ครับผมแม่นครับ
ลูกไผ่ครับ
อันนี้ลูกของปากกล้วยครับ
ป๋ากล้วยหนองบัวลำพู
ครับ
มีใบมีหลอด
ครับ
อ่ะตัวแม่หรือตัวผู้เหรอ
ตัวแม่ครับผม
มามาอีหลามาลูกมาให้ดูจักปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ได้เก้าเดือนครับ
อ๋อเก้าเดือนโอ้พี่น้องเฮาลูกป๋ากล้วยเด้เนี่ยแม่เรานี่เป็นควายเล่าใดครับ
ผม
อ๋อเราควายเสียโซ่เนาะ
ครับ
ให้ลูกมาแล้วสามตัวนี่คือตัวที่สามลูกป๋ากล้วยหนองบัวลำพูอายุเก้าเดือนแล้วก็ใส่ช้างอุดรไว้อีกกี่เดือนนะ
อ่าเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
รับประกัน
รับประกันครับผม
เขาแล้ว
เรียบร้อยครับผม
มีใบมีหลอดหมด
มีใบมี
ทั้งทั้งกล้วยหนองบัวลำพูทั้งช้างอุดร
ครับผม
เอาบักตาเต็มๆนี่ลูกผู้ใดอีกเดี๋ยวนี้
แต่แต่แต่มีลูกตัวนี้ครับ
<laughs> โอ้ตี <laughs> โอ้แม่เรากันพี่น้องเฮาแม่ควายอ้างเด้อนี่พุ่นล่ะแม่เราเป็นควายเราเก่าของเสียโซ่เด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบไปหาร้อยสามสิบห้านี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ลูกตัวนี้ครับผม อันร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยสามสิบกว่า
ครับผม
เอาเป็นว่าร้อยสามสิบกว่าไปหาร้อย
เกือบ
เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เกือบร้อย
เพราะว่าผมบ่วัดดอกเดี๋ยววัดไปที่ว่าผมตัวอีกคนซุมื้อนี่ก็เฮ็ดแต่ว่าควายสูงเท่าใด ผมก็บ่ฮู้ว่าสิเอาไปหยังดอก <laughs> เออไปใส่พอเอาเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ควายสูงควายงามสร้างเอาเองครับพี่น้อง สิมาเอาน้ำเกษตรกรเพิ่นนี่คันสูงเกินร้อยสี่สิบขึ้นมันบ่ได้ดอกพี่น้องเงิน
แต่ว่าถ้าเป็น
เบาๆอ่ะ
เป็นเป็นลูกเพื่อนนั่นนี่ลูกตัวอันนั้นเพื่อนนี่เป็นของ เก้าเจริญนี่ครับ
อันนั้นลูกเพิ่นอีกตินั่น
แมนแมนครับผม
ใส่ครับ
ตัวตัวตัวใหญ่นะครับ
เอามาเอามาเอามาแล้วนี่คือลูกเพิ่นเนาะลูกตัวที่สองเนาะ
อันนี้เร็ว แมนครับผม แมนครับ
อันนี้ลูกไผครับเนี่ย
นี่ลูกของเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญมีใบมีหลอด
ครับ มีใบมีหลอดครบครับ
เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวอย่างการส่งลูกของแม่เราเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยลูกเก้าเจริญนี่เห็นบ่นี่โอ้ยขวัญสองทางได้มางามแต่พุ่น พุ่นเอี่ยวเป็นหางหงขมวดเป็นนกยุงลำแพนพี่น้องเฮาเตือนบ่เฮือ
อันกินไหมครับกิน
โอ้ยเห็นว่าเตือนคนรอแล้วบัดนี้
กินกินไหมครับ
กินไหมเนาะ
ครับกินไหม
ควายป่าบ่เคยมีคนมาจัดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ควายป่าบ่เคยมีคนมาจัดอันนี้เป็นลูกเก้าเจริญ
แมน บ่เคยพี่ใครมาถามจักเทียหรอมาหาจักเทีย ครับ
อายุ
อายุ สองสองขวบ
สองปีกว่า
ครับ
อันนั้นน้องเพิ่นลูกปลากล้วย
แมนครับผม
แล้วก็น้องเพิ่นอีกลูกช้างอุดรในท้อง
แมนครับผม
บ้านนี้สิเปิดโค้มสามหรือโค้มสอง
เปิดผมสองก่อนครับ
โค้มสองบวกหนึ่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ตัวอย่างลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกตัวที่สองเพิ่นลูกเก้าเจริญนี่พี่น้อง
ครับผมอันนี้ตัวอย่างลูกครับ
สูงซ้ำแม่แล้วครับ โอ้หางพัวดีเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่าควายป่าเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยพ้อคนนะเตือนนะครับผมพูดล่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ควายท้องสีดอกเหล้าลูกเก้าเจริญอันนี้เป็นลูกแม่ใหญ่นี่เลยเนาะครับ
ครับผมแมนครับ
อ๋อนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่พุ่นขวัญสองทางเรางามมาเฮามาเว้าเรื่องโคมทองสองบวกหนึ่ง
ครับ
สองบวกหนึ่งป๋ากล้วยหนองบัวลำพูกับช้างอุดรเอาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ว่าสี่ห้องสัก สิบเจ็ดครับผม
แสนเจ็ด
ครับผม
คุยกันได้
ครับผม
ปูสาดนอนเบิ่งตะเว้นคุยกันต้มไก่สู้กันกินได้
ครับผม ได้ครับผมได้ครับ
แสนเจ็ดเนาะ
ครับ แสนเจ็ดครับ
ลูกป๋ากล้วยหนองบัวลำพูกับช้างอุดรในทองครับกับตัวอย่างการส่งลูกเก้าเจริญแสนหาให้บ่
อ่าจังจังจังเว่ากันครับผมจังเว่ากันครับ
<laughs> เออ พี่น้องเขาผมเบาหนัวหัวมวนซื่อได้จะมาซ่าความเบาผมเด้อ มึงนี่ผมใส่มาจากหน่อยเด้นี่ ใส่มาหลายเลยเด้นี่ <laughs> มีเรื่องในใจครับพี่น้องเขา <laughs> แสนเจ็ดแล้วครับเนาะเนาะพี่ชาติเนาะแสนเจ็ดเนาะ
แสนเจ็ดครับ
เอาแม่กับลูกนี่ลูกป๋ากล้วยหนองบัวกับช้างอุดรในท้องโคมท้องสองเบิกหนึ่งนี่แสนเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเราก็มีตัวอย่างลูกเก่าจะเลื่อนให้เบื้องแล้วตัวที่สองของแม่เรานี่ส่งลูกสวยบ่สวยพี่น้องตัดสินเอาแสนเจ็ดคุยกันได้เนาะครับเนาะแต่ว่าสองบวกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่เกี่ยวกับแม่เก่าจะเลื่อนเด้อ เอาโอเคครับมีตัวครับพี่น้องเฮา
อีกแม่หนึ่งอีกครับ
อันนี้แม่นี่เป็นควายเราบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
ควายบ้านๆเฮาพี่น้องเฮาสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบถึงบ่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ถึง
ประมาณ อาจจะบ่ถึง
อาจจะไม่ถึงหรืออาจจะถึงหรืออาจจะเกิน
ครับ
อันนี้ลูกไผครับเนี่ย
ลูกลูกคนนี้แหละครับ
นั่นน่ะพ่อแหม
พ่อพ่อเป็นดาวเหนือครับ
ดาวเหนือ
ครับ
นี่ลูกดาวเหนือเลยนะนี่
ครับ
หามาแล้วอีหลามาลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับผม
โอ้ยพี่น้องเฮาลูกดาวเหนือเด้เนี่ย
แม่ครับ
โอ้ลูกดาวเหนือเด้อพี่น้องเฮาป้าตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องป่องข้อเขา ถุงเท่าซีกำไลหาครับพี่น้องเฮา
หางไม่ได้ล่าง
บ่ได้เว้าดนแล้วเด้นี่แต่ว่าอันไปเกียกขี่เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ไม่ได้
ใส่มีตัวมีมีลูกเพิ่นอีกบ่
อ่าตัวนี้มีมี
มีลูกตัวเดียวนี่เนาะติดนี่เนาะ
ตัวนี้ ครับผมครับ
ลูกตัวที่เท่าใดแล้วครับ
อันนี้ อันนี้เป็นตัวที่สองเพื่อนครับตัวตัวตัวแรกผมขายไปแล้ว
ตัวที่สองเพิ่น มีหยังในท้องบัดนี้
ตัวนี้อัน เพชรลำโขงครับในห้อง
ใส่เพชรลำโขงไว้จักเดือนแล้วครับ
แม่ครับผม ตัวนี้ ที่อยู่ประมาณ สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับ
โคมทองสองบวกหนึ่งดาวเหนือเพชรลำโขงครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวให้เบิ่งแม่เราก่อนโอ้แม่เราบ้านๆครับพี่น้องเฮาปาดหางพัวดีแห้งครับพี่น้อง พุ่นล่ะหางพัวด่างเงินด่างทองแล้วก็มีลูกดาวเหนือติดมาตัวหนึ่งตัวแม่เด้พี่น้องว่าเป็นตัวผู้เด้นี่พุ่นล่ะ โอ้เขาเป็นเขาควายงามเด้พี่น้อง มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมแต่ว่าโอ้ยควายป่าล่ะขี่ตื่นไว้พี่น้อง ควายป่าบ่เคยมีคนมาจาดเห็นบ่ เจอนายห้อยรูปหล่อมาจาดแล้วเป็นได <laughs> โอ้บ่แม่นเด้อพี่ ยูทูบเบอร์รูปหล่อไม่ใช่นายห้อยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะ
เสีย
โอ้ย
ลูกกัน
เอาเป็นว่ายูทูบเบอร์หรือว่านายห้อยก็คนขายควายแล้วพี่น้องเฮาขายคลิปขายควายเด้อบ่ต้องซีเรียสนะครับผมเว้านัวหัวม่วนกันแม่เราจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปหาหนึ่งร้อยสามสิบหรืออาจจะเกินเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อประมาณนะครับผม
ประมาณนี้ครับผม ผมก็บ่ค่อยได้วัด
ครับผม
ครับผม
เป็นควายบ้านนะครับผมบ่ได้วัดบ่ได้หยังทั้งสิ้นอันนี้คือประมาณด้วยสายตาเพราะนั้น บ่ต้องซีเรียสถ้าซีเรียสความสูงมาวัดเอาครับพี่น้องผมบ่วัด ก็คือทั้งในท้องนี่ใส่เพชรลำโขงไว้สี่เดือนอันนั้นลูก
แม่นครับผมครับ ไปหลอดครบอยู่ครับ
ใบหลอดครบอันนั้นลูกดาวเหนือ
ครับผม
ใบหลอดครบ
ครับ
สองบวกหนึ่งนี่เอาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ไปตีห้องมันมันบ่งามปานใดน้อยตีห้อง
งามหมดนั่นล่ะจะมาหาเว้า
สิบเออห้องเจ็ดเจ็ดสิบครับผมเจ็ด
เจ็ดหมื่น
ครับผม
เจ็ดหมื่น
ครับ
คุยกันได้เนาะ
ครับคุยกันได้ครับ
เจ็ดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อโคมทองสองบวกหนึ่งตัวแม่อันนี้ลูกดาวเหนือในท้องลูกเพชรลำโขง
ครับ
เอามันมันมันอยากไปน้ำมูตินั่นน่ะอีนางน้อยนั่นน่ะมาห้นเขาเนี่ยออกกล้องแล้วได้ไปรถเด้อเออว่าธรรมดาเด้อพี่น้อง เจ็ดสิบคุยกันได้เนาะ
ครับผมเจ็ดสิบครับ
เอาเจ็ดสิบเด้อพี่น้องเด้อสองบวกหนึ่งโอ้มีแต่โคมงามๆเด้อพี่น้องเฮาสุดยอดเลยเลยอยู่เนี่ยเพิ่นผมมาจังไดล่ะเฮ้อ
อันนี้ลูกสร้างบ่ครับครับผมลูกสร้าง
เอาโอเคเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเฮาผมให้ผมเบิ่งสร้างเนี่ย
อันนี้แม่ แม่เพิ่นอันนี้เป็นเป็นเย้ยของตัวนี่แหละครับตัวเก้า
ใส่แม่เพิ่น
ตัวตัวพุ่นนะครับ
อ๋อไอ
ตัวผู้ให้แล้ว <laughs> แม่
เป็นเอี้ยของเงินหลานปู่เก่าเจริญเนี่ย
แม่นครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ นี่หลานปู่เก่าเจริญตัวน้อยๆที่ผมขึ้นต้นคลิปมาเนี่ยเนี่ย เนี่ยอีนางขวัญสองทางงามๆเนี่ยเป็นน้องของตัวนี้ครับ ก็คือลูกแม่เดียวกันเนาะอันนี้เป็นลูกช้างอุดร
ครับ
จักปีแล้วครับ
ตายตายตายอันนี้ก็สอง สองปีกว่า
ใส่แล้วมันบ่
ครับผม
ใส่หยัง
ของอันควายเสียอันนี่มาครับควายเสียอันบ้าน
บักกัน บักกันซุปเปอร์บิ๊ก
ครับ
เพิ่นใส่เท่าไหร่ครับตอนนี้
เอ่อ
ผสมโตเพิ่นใส่เท่าไหร่ครับ
สองสองพันห้าครับ
สองพันห้าเข่ายัง
เข้าแล้วล่ะครับ
จักเดือน
สี่แล้วครับ
โอ้สี่เดือนเข่าแล้วใส่บักซุปเปอร์บิ๊กบักซุปเปอร์บิ๊กกับลูกของ
ครับ
มันเป็นลูกไผนอบักซุปเปอร์บิ๊กเนี่ยของของเสียอันเด้อพี่น้องของห้อยอัน
ห้อยอันครับ
ของห้อยอันบ้านท่อนน้อยเด้อพี่น้องใส่แล้วติดแล้ว ผสมโตอยู่สองพันห้า แล้วก็เป็นเอี้ยของหลานปู่เก่าเจริญนี่ ว่าบ่
<laughs> เออนี่อันนี้เอามาโชว์กันครับ
โชว์
ครับผมเอามาโชว์ครับว่ามันเป็น
โอ้ยย่านคนมาถามเอาเด้เนาะเนาะ
ครับว่าเป็นเป็นลูกของตัวนั่นครับ
เออนี่เป็นลูกของแม่อยู่ไกลๆเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เห็นบ่เนี่ยมื้อนี้มาพ้อดงควายอีหลีเด้อพี่น้องตั้งแต่ลูกเก่าเจริญจนว่ามาฮอดลูกสร้างนี่แล้วก็ลูกหลานเก่าเจริญนี่หมู่เจ้าไปลี่เอาเด้อบ่เกี่ยวกับเพจผมเหรอเด้อผมลงแล้วมันจะไปลี่เอาเด้อ
ของแม่อยู่ไกลๆครับ ครับ
เอออันนี้ก็ถือว่ามาได้มาพ้อควายงามอีกอีกดงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านหินลาดนะครับผมบ้าน
ครับ
บ้านหินลาด บ้าน
นี่ลาด
คันแม่นบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นว่าไทบ้านเนาะว่าหินลาดวังตอ
ลาดวัง ครับผม
หมู่บ้านควายงามครับพี่น้องนายห้อยดังๆอยู่นี่หมดห้อยเคนห้อยอันห้อยมงคล ห้อยอาลีโอ้ยหลายครับพี่น้องเฮาผมมาเก็บกินคอกควายแถวนี้นี่หลายนะครับเพราะนั้นมื้อนี้ก็มาพ้อควายงามๆอีกพุ่นล่ะอากลากอยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะโอ้ยผู้ชายขายควายมันสิไปจังไดพี่น้องมันก็อยู่นำควายล่ะพี่น้องเฮาบ่มีหยังนะครับพี่น้องแต่ว่ามันเตือนเนาะครับพี่เนาะ
ครับผมแมนครับเพราะว่าบ่บ่มีใครมาจากนี่จากเดียวผมก็บ่ค่อย
ก็บ่เป็นหยัง อ๋อแต่ว่าเฮาเอามาโชว์ซื่อๆเนาะ
ครับผม
คันเพิ่นมาถามเอาก็คุยกันเอาเด้อ
ครับผม
เอาโอเคครับผม